อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งในอนาคตนะครับ ที่ผมบอกว่าต่อไป Metaverse เบื้องต้นแล้วก็ยังจะสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งแทนที่เว็บไซต์ได้ ถามว่าทำไมมันถึงมาแทนที่เว็บไซต์ได้ อันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ เนี่ย เมื่อเราเข้ามาอยู่ในโลกของ Metaverse เราสามารถที่จะไปยังโลก Metaverse อื่นๆ ซึ่งในอนาคตเราอาจจะเรียกมันว่า Multiverse นะครับ ก็คือมีโลกหลายๆโลกเนี่ยมาอยู่รวมกัน อืม อันนี้ก็จะเป็นของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผมพาไปดูนะครับ เขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะไปเที่ยว Metaverse ใน เอ่อ โลกของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของสวนดุสิตหรือเปล่า ก็ไปเลยครับ ผมก็กด Travel ไป ตอนนี้มันก็จะพาผมเห็นไหมฮะ กระโดดข้าม Verse มาแล้ว นี่ผมก็มาอยู่ในโลกของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีการประกาศรับนักศึกษารอบหนึ่งรอบสองอยู่นะครับ ใน ในช่วงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครมีลูกมีหลานสนใจที่อยากจะให้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ที่เป็นอัตลักษณ์ เช่นด้านอาหาร ด้านพยาบาล ด้านการบริการนะครับ ก็สามารถที่จะมาที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้เลยนะครับ